สวัสดีครับ ถ่ายทอดสดครับ ขออนุญาตรีวิวสินค้านะครับ สินค้าทำขึ้นจากเหล็กตลับลูกปืนนะครับ ครับ เหล็กตลับลูกปืนของแท้นะครับ ครับ อันนี้รุ่นสั้นนะครับ รีวิวไปเมื่อกี้รุ่นยาว ครับ อันนี้รุ่นยาว 10 นิ้วนะครับ ท่านไม่ชอบ ใหญ่นะครับ อันนี้อีเนบวกแคมนะครับ ครับ สันจะหนา 6.5 นะครับ 6 มิล 6 มิลครึ่งนะครับ 6.5 ความกว้างนะครับ 2 นิ้ว 4 หุน ยาว 10 นิ้วนะครับ ด้ามไม้พยูงฮะ เราใส่หมุดทองเหลืองให้ 8 ตัวนะครับ 90 หมูเศษรูรอยเชือกนะครับ ไม่ต้องกลัวหลุดแน่นหนาครับ มีฝักท่อ PVC แถมให้นะครับ หนึ่งอันนะครับพกพา ง่ายนะครับ ผมครับ ครับขาดครับตอไม้ไผ่ครับ หลังจากฟันตอไม้ไผ่ขาดแล้วนะครับ ครับ ผมยังเหมือนเดิมครับ ท่านใดสนใจโทรมาได้เลยนะครับ เราลงขายให้แล้วนะครับ เหล็กตลับลูกปืนครับ ด้ามไม้พยูงนะครับสวยงาม มีฝักท่อ PVC ไม่ต้องกลัวบาดมือ ยาว 10 นิ้ว กว้าง 2 นิ้ว 4 หุน สันหนา 6.5 นะครับ ด้ามยาว 6 นิ้วครับ ครับ ใจโทรมาครับขอบคุณครับ